เฮาได้จับตัวนี้เพิ่น
คนหน่อยค่อยยาวเลยไอ้ซี
โอ้ย
คนหน่อยค่อยยาวเลย
จักแม่นบ่แม่น
ลูกพี่ก็ได้คนน้อยนะผู้นี้เป็นเอิ้นผม
เออ
คนน้อย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ที่สวนสบายสบายก็ เฮ็ดหยังก็เปียว
จอ จอน้ำนี่แหละ
สิต่อ ได้ใส่น้ำหดสวน
เออผมได้ไดขนาด
อ่ะเอาพี่
อ่า โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ แล้วก็ แรงม้าก่อนหนึ่งแรงม้าครับ อืม ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
อืม
ต่อ
<laughs> เออซื้อของใหม่มาเลยครับเพื่อนๆ กำลังต่อท่อนะครับ
กำลังประกอบอยู่ครับ
เออกำลังประกอบ
กำลังประกอบ ครับ
เอาหยาบปานใดสีตัวนี้ก็
มี
ประมาณนี้
เพื่อนบ้านที่คุ้นเคยนะครับ
หกสิบนี่แหละ
มาช่วยกัน
เจ็ดสิบก็ได้
สามคนครับ
กาเลยเจ็ดสิบเห็นเลยไอ้นนท์พุ่น
เออ
เอาตัวนิ้ว
ครับรถรถข้อต่อไหมพี่
บ่ลดแล้วก็เอาตัวนิ้วลงไปมีมีตัวเดียวเลยเออ
ต่อนิ้ว ครับครับครับ
เดียวเดียวตัดเลย
มีพี่โอคนหนึ่งเออ
อืม
อันนี้ เอาเอิ่นว่าจังไรดีเนาะเอาผู้ช่วยกันเลยกันอะ
อืมผู้ซอยนั่นนี่
บอผู้ช่วยผู้ช่วยเออผู้ช่วยจักผู้ช่วยอีหยังล่ะ
เออ เออผู้ซอย เออ
ผู้ช่วยพี่โอ
ครับผู้ช่วยเอ่อผู้ครับผู้ช่วยพี่โอ
บอแมนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกันแล้วกันเออ
ครับแม่นใช่ครับผู้ช่วยพี่โอ
ผู้ซอยพีโอ
เออ ผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้จัดการแหละครับ
เออฮะบอแมนเอาผู้จัดการสวน
ครับผู้ช่วยผู้จัดการสวน
เออ
เอามา
เพิ่น อาการเพิ่นบ่ค่อยดีเด้อผู้ช่วยมื้อนี้นี่ เพิ่นไปเอางัว ลงไฮ่ลงสวนกับ
ไปตกน้ำ
มึนฮะ
ไปตกน้ำ
หมอไม่ได้ตกไม่ได้ตกน้ำ
อ๋อไปตกน้ำมึน
เบือนเบือนให้หน้ามาสั่นวิ่ง
เออ วิ่งขนาดนะครับ โอ้ย จักใดผมสิเป็นยังไงเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ แต่ว่า ตกลงกันไว้แล้วครับ ใครไปก่อนก็คนนั้นก็มีหน้าที่รับผิดชอบแม่นบ่
เนี่ย ครับ ครับผม
เออ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบลูกเมียบ่
บ่แม่น <laughs> เออ ไปสวยงาน ไปสวยงาน
มานะ
เดี๋ยวผมจะถ่ายความคืบหน้าในการ
ว่านะ เนะ
ประกอบและก็ติดตั้งนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
ครับผม จะติดตั้ง
เออ
ท่าน
ขุดบ่อบาดาลไว้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ พอดี พี่โอและก็ผู้ช่วยนะครับ ไม่ว่าง ติดขุดมัน แต่วันนี้ว่างแล้วครับ โอ้นี่อีกหนึ่งท่านครับ อีกหนึ่งท่าน เออ เดี๋ยว
หัวหน้าหัวหน้าผู้นี้ผู้หัวหน้า
หัวนาบอกหัวนายังล่ะ
หัวหน้า
เอาหัวหัวหน้าบอกมาดิ
หัวหน้าครับ
เอาหัวหน้า
ใช่ละท่าน
ดีดี
หัวหน้าสวิตนี่ล่ะ
เบิ้ง
อ่าหัวหน้าสุวิทย์
หน้าชีวิตมันบ่แม่นตัวใหญ่นี่จอมามันเอาตัวน้อย
บอกเอาซื้อเล่นนะเอาซื้อเล่น
โอ้มันตัวนี้ตัวใส่ใส่มัน
ตัวนี้มัน
โอ้มัน
พอคู่
มันตัวทอคู่โอ้ยมัน
เออ อันนี้
ว่าบาท
นี่ตัวนี้ยังถือก
เออ
ไว้มาเท่านั้นถือก
ทางใด
นิ้วสองนี่ก็เอิ้นนิ้วสอง
นี่เป็น
นะ
บ่อบาดาลที่ขุดไว้แล้วนะครับ
สุก
ขนาด
นี่ละ
ความกว้างของปากบ่อ
แม่นบ่
แมน
ก็
แปดจุดห้า
อืม
ห้านิ้วครับเพื่อนๆ
อืม
เออมือนั่นห้านิ้วแม่นบ่พี่โอ
แม่นแม่นหานิ้ว
เออ
เจ้าหานิ้ว
มันตัด
แล้วทางใดอ่ะ
เอาเขาลงบ่
แล้วทางใด
โอ้ยมันก็สิล้มนั่นแหละเนาะบ่ล้มเฮ็ดจังได ใส่อันน้ำยามันก็อันแล้วดอก
อืม
มันก็ลื่นแล้วก็น้ำลายท่าเอา
อ่ะจับบ่ที่ไหนนี่
เดี๋ยวเพิ่งตัดดอกเดี๋ยวให้รถของเจ้าเออคันว่าจะ
บ่แม่น มันแล้วแล้ว
นะ ถ้าแนะนำ
เอาอย่างนี้
มันยาวแต่บ่เว้ย
เออนี่ละเออทำนี่ละ
มาอายมา
เออเพิ่นอยากทดสอบ
ทำ
ผู้ช่วยผู้ช่วยอายุเท่าใดปีนี้
ฮะ
อายุเท่าใด
โอ้ย
ยี่สิบห้าแล้วบ่
ครับกำลังยี่สิบห้านะ
ฮะ
ยี่สิบห้าปีครับ
โอ้ย เสาหาฝากธนาคารไว้อีกจักปี
แม่นครับ
<laughs> ฝากไว้อีกสี่สิบเนาะ
ครับ
เออ พี่โอก็ห้าสิบห้าเออ อีกผู้หนึ่งเท่าใดก็อายุเท่าใดนี่
หกสิบหกสิบ
หกสิบแล้วบ่
ครับ
ปาดโถเกษียณแล้ว
กำลังสามสิบกำลังสามสิบ
ฮะ
หนายังอ่อนอยู่
สามสิบเออ ได้มือดีมาสามคนครับเพื่อนๆวันนี้มาต่อ ได สูบน้ำบ่อบาดาลไว้ใช้ในสวนสบายๆครับแหมหล่อจริงๆผู้ช่วยนี่โอ้โห
แน่
สุดยอดเลยครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ <laughs> เออ
เอาอันนั้นมาเฮาเอากาวออกมา
นี่ครับครับ
กาวอันของแพงบ่ล่ะ
แห้งแห้งแห้ง
บ่ ของถือบ่ค่อยดีปานใดได้ต่อลงน้ำ
ไปตัดให้เลยผมเกี่ยวของดีเลยวะ
ธนาคารเพิ่นฝาก
ไอ้โจ๊กน้ำเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้อาจารย์อ๋อยครับเราได้คนช่วย <laughs> ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนครับวันนี้แหมผู้ช่วยเยอะจัง
ครับครับ ยินดีครับรู้จัก
<laughs> ผู้ช่วยเยอะแยะเลยครับวันนี้เนี่ย
อ่าจบเลย
อาจารย์
วันเสาร์เสาร์อาทิตย์
บาดนี้ก็ไปให้เมียหลอกออกหาจากมือให้
มาช่วย
ม่วน
โอ้ยมันหลอกมันใครดีล่ะ
โอ้ แหมอาจารย์ก็เป็น
งบประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ว่ากองที่ซ้ำเอาบ่
ซ่อน
ฮะ
งบประมาณ
อันนี้บ่
ครับ
เออเครื่องกับสามพันแปด
อ๋อ
อันนั้นอันนี้อีกป๋าไปหาพันพี่โอบนโลภ
ว้ายคือบ่ล้มเหลือผี
อยากได้อันนั้นอันนี้เอา
อ้า
อยาก
หมดทุกอย่าง
อยากได้ของดี
อ๋อมันเอียงก่อนล่ะ
เงินกับบ่พ่อแลนหาโอ้ย
อ๋อนอนนอน มันที่บ่ลมอยู่ในนอน
อืม
เออ
โอ้ระดับเลยเนี่ย
ที่ช่วยดัง
มันนอนนอกวะ
ครับ
ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่
อืม
หัวกะโหลกนี่หัวกะโหลก
แต่ว่า แต่ว่าผมจะจกเหรอครับ ผมจกเลย
อ่าโอเคครับ
ของของอาจารย์แล้วหรือบ่ ทางนอกนั่น
แล้วเหรอครับ
ว้าย
แล้วเหรอครับ
เอาแล้วไปสร้างอีหยังอีกแล้วนะ
นี่ตัว
ต่อบังแดดครับ
ผมบ่หัวเด้อ
อ่า
โอ้
แต่ว่าผมจก
ครับ
ให้ได้
โอ้ย
ให้น้อง
สุดยอด
เราหมุนไปพุ่นละ
ครับ
หมุนไปพุ่นเออ
นี่บ่ ผมน้องหวาน หายน้องหวาน
มันมีเหล็กมันบ่เสียนะเหล็กเขาอันไหนมาบ่เหล็กเข้าปากซอกบ่มี
เนี่ย
ไปถือฟ้าแคบมันไม่ใช่ยังไง
มันบ่เห็นเลย เรื่องอะไรหาเสียง
ฮะ ที่ราพ่อนผมบ่มี
สั่งให้คนไปซื้อฝาแคบเนี่ย ฝาแคบ
ฟ้าแคบหานิ้วเออ
ฝาแคบหานิ้วมาปิดกันปากกัน ที่หน้าพ่อ
เพื่อนๆครับ นี่เป็นปั้มน้ำนะครับที่ผมนำมาติดตั้งเพื่อสูบน้ำ จากบ่อบาดาล ของสวนสบายๆครับ เป็นปั้มน้ำขนาดหนึ่งแรงม้าครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ สูบน้ำเป็น ระบบแบบสองไส้นะครับ เครื่องยนต์เงียบทีเดียวครับ ไม่ดังมากเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วางระบบน้ำ ในสวนสบายๆครับ หน้าแล้งนี้ต้นไม้ต้นทุเรียน ไม่ตายเพิ่มแน่นอนครับ เครื่องนี้ประมาณ สามพันแปดร้อย ครับ มีระบบการตัด ดับเครื่องโดยอัตโนมัตินะครับ คือถ้าเกิดเรา ปิดน้ำ ความดัน ที่ เครื่องมันวัด เมื่อเพิ่มขึ้นมาถึงระดับหนึ่งนะครับนี่ครับเครื่องวัดความดันครับ เครื่องก็จะดับเองครับเพื่อนๆ ราคา ประมาณ สามพันแปดร้อย บาทครับ ดูว่าความแรงของน้ำมันประมาณขนาดไหนนะครับแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ มันดังมากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูครับ เพื่อนๆครับ บ่อบาดาล พร้อม ระบบ ปั๊มน้ำนะครับติดตั้งที่สวนสบายๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมวางระบบน้ำ ทั่วแปลงเลยครับ เครื่องแค่ หนึ่งแรงม้าแค่นั้นครับ ดูดน้ำขึ้น ได้ดีทีเดียวครับ เสียงก็ ไม่ดังครับ พอประมาณครับเสียงไม่ถึงกับดังมากครับ ใช้ได้ดีทีเดียวครับ นี่กำลังเปิดสปริงเกอร์ครับเพื่อนๆ ให้น้ำ ทุเรียน อายุประมาณ ปีเศษๆครับเพื่อนๆนี่หน้าร้อนนะครับ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเพื่อนๆสวนสบายๆก็ติดตั้ง ระบบสปริงเกอร์ ทั่วสวนเลยครับ แบบนี้นี่ แหมทุเรียนไม่ตายแน่นอนครับ <laughs> ต้นใหญ่แล้วครับต้นนี้หนึ่งปี ประมาณหนึ่งปีหกเดือนแล้วครับ ปีครึ่ง ยอดก็กำลังแตกครับเพื่อนๆ นี่ครับ สูงประมาณลำคอผมนะครับต้นนี้เนี่ย ความสูงก็น่าจะประมาณเมตร เมตรห้าสิบประมาณนั้นครับ มี พันธุ์พื้นบ้านอยู่ สี่ต้นนะครับ ปลูกไว้ข้างๆกัน ก็ เอาไว้เสริมรากครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เวลาประมาณ เกือบจะสิบแปดนาฬิกาแล้วครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชม ระบบน้ำในสวนสบายๆครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมดู ทุเรียน ที่ผม เสริมรากไว้นะครับ ต้นนี้แหละครับ อาจจะเป็นอีกสักวันสองวันครับเพื่อนๆ แม่วันนี้เนี่ย มันมืดซะละ ไว้โอกาสหน้าครับเพื่อนๆ ฮู้สวยครับต้นนี้สวยทีเดียว ทุเรียนหนึ่งปีหกเดือน ของสวนสบายๆครับ พร้อมวางระบบน้ำเรียบร้อย ฉีดโดยใช้หัวสปริงเกอร์แบบฝอยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> ยืนชมละอองน้ำที่หัวสปริงเกอร์ฉีดออกมาเนี่ยแม่สดชื่นแทนต้นไม้ในสวนสบายๆครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ